สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามทุกคนนะครับผมอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าอันนี้ก็เป็นคาบที่สองแล้วที่เราเจอกันนะครับผมซึ่งในแต่ละคาบเนี่ยครูแบงก์ก็บอกไปแล้วตั้งแต่คาบที่หนึ่งนะครับผมว่าจะสั่งการบ้านครั้งละสองคสองข้อแต่ว่าอันเนี้ยครูแบงก์ก็จะช่วยนะครับผมช่วยพวกเราทำการบ้านนะครับผมหนึ่งข้อโดยที่วันนี้เราก็จะเรียนกันอยู่ในเรื่องเดิมนะครับผมการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรโดยใช้กราฟนั่นเองนะครับผมอ่ะเราก็ไปดูต่อเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอ่ะนะครับผมในโจทย์ของตัวนี้ก็จะกลายเป็นเอ่ออันนี้จะเป็นการบ้านข้อที่เจ็ดเนาะก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก สอง เท่ากับศูนย์นะครับผมส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก เก้า วาย เท่ากับ สามสิบหกนะครับผมในส่วนของสองตัวนี้เนาะก็ไม่ยากนะครับผมอันดับแรกเลยเราทำอะไรยังไงกันก่อน ก็ไม่ยากตั้งชื่อนะครับผมหรือเขียน เอส โอ แอล ก็ได้อะ อันดับแรกเขียนเขียนวิธีทำก่อนแล้วเราก็มาตั้งชื่อให้ไอตัวระบบสองสมการตัวนี้นะครับผมก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับผมบวก สาม วาย บวก สอง นะครับผมเท่ากับ ศูนย์ เนาะกับอีกอันนึงนะครับผมอันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะ อ่ากับอีกอันนึงก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก เก้า วาย เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหก อันนี้ให้เป็นสมการที่สองนะครับผมอ่ะจะสังเกตได้ว่า พิจารณาเลยนะว่าสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองเนี่ยนะครับผมมีตัวใดตัวหนึ่งเอ่อมีตัวแปรเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ข้างข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับผมอ่ะอย่างข้อแรกเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมมี x อยู่อันนี้ก็จะเป็น สาม วาย นะครับผมเห็นว่า x กับ y เนี่ยมาอยู่ข้างเดียวกันเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะครับผมสมการที่สองใช้ได้ไหมอันนี้ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมลูก อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ เก้า วาย เห็นไหมว่ามันอยู่ข้างเดียวกันเพราะฉะนั้นมันใช้งานอะไรไม่ได้เราก็ต้องจำเป็นที่จะ ไป สร้างสมการที่สามขึ้นมานะครับผมโดยเอาสมการใดสมการหนึ่งขึ้นมาเขียนนะครับผมอ่ะ ครูแบงค์เอาอันที่หนึ่งขึ้นมาก็ได้อ่ะเนี่ยดูง่ายดีนะครับผม อ่ะบวก สาม วาย ครูแบงค์เยอะขนาดนี้มันง่ายตรงไหนนะครับผมก็ไม่รู้นะก็ลองทำยากๆให้ดูก็ได้อ่ะไม่ทำง่ายๆก็ได้อ่ะลองทำยากๆให้ดูก็ได้ นะครับผมอ่ะอันดับแรกครูแบงค์ก็ทำการเลือกก่อนว่าครูแบงค์อยากให้ x หรืออยากให้ y อยู่ข้าง ข้างใดข้างหนึ่งอ่ะในข้อนี้ครูแบงค์อยากให้ x ละกันอยู่ข้างนี้ใช่ไหมครับครูแบงค์ก็ทำการย้ายนะครับผมย้าย ย้ายบรรดาพวกนี้นะครับผมไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เนาะไปอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับผมย้ายไปเลยย้ายไปดื้อๆอย่างนี้แหละนะครับผมสามเนี่ยมันเป็นลบอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นอะไร เอ้ยไม่ลบสามเนี่ยครับผมมันเป็นบวกอยู่ใช่ไหมย้ายฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นลบนะครับผมลบสาม y อันนี้เป็นเท่าไหร่ลบสองเอ้ยไม่ใช่ลบสองบวกอยู่ใช่ไหมครับก็ย้ายฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นลบ สองนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเหลืออะไร ฝั่งนี้ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ แต่ว่าใช่สิ่งที่เราต้องการไหมไม่ใช่นะครับผมครูแบงก์ก็อยากได้แค่ x เนี่ยเพียงตัวเดียวครูแบงก์ก็ทำการ ย้ายนะครับผมย้ายสองตัวเนี้ยไปไว้ฝั่งนู้นอีกเหมือนกันซึ่งสองเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ลูก คูณอยู่ใช่ไหมครับก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นหารฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ x ใช่ไหม อ่ะลบสาม y ลบสองย้ายไปหารใช่ไหมครับอันนี้เราเขียนหารแบบนี้เนาะก็คือทั้งหมดเนี่ยหารสองแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนจะงงทุกคนจะตัดแค่นี้เลย ซึ่งมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อเราเอาเขามาหารเนี่ยเมื่อหารทั้งสองตัวเนี่ยครูแบงค์จะเขียนอีกรูปหนึ่งแล้วกันให้ดูเข้าใจง่ายนะครับผม อันนี้เราจะอ่านว่าลบ สาม y ลบสองทั้งหมดหารสองใช่ไหมถ้าเราแยกย่อยออกมาก็คือลบ สาม y ส่วนสองก็คือหารสองนั่นแหละนะครับผมลบอยู่กับลบสองส่วนสองแบบนี้ก็คือเนี่ยทั้งหมดมันหารกันครูแบงค์ก็แค่แยกออกมานะครับผมแยกย่อยออกมาเฉยๆว่าให้มันแต่ละตัวหารกันอันนี้หารกันได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ตัดไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละอันนี้ก็หารกันได้ใช่ไหมครับก็เหลือหนึ่งกับ หนึ่งเพราะฉะนั้น x ของ x เดียวของเราเนี่ยนะครับผม ที่เราสร้างมาเป็นสมการที่สามเนี่ยก็จะมีค่าเป็นลบ สาม y ส่วนสองลบกับเท่าไหร่เอ่ยลบหนึ่งนั่นเอง นะผมแล้วเราก็เอามาเขียน เนาะตัวนี้เราอาจจะคิดใส่เศษกระดาษก็ได้นะครับผมไม่ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมคิดใส่เศษกระดาษก็ได้ถ้าใครกลัวว่าเนื้อที่มันจะไม่พอนะครับผมอ่ะอันนี้ครูแบงก์ก็ให้เป็นสมการที่สามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลบอันนี้ทิ้งก่อนตึ๊ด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 ครูแบงค์ละกลัวกลัวมันเกิดลบไปลบมานี่ไปโดนไอ้ที่เขียนไว้แล้วนี่ฮาเลยนะเนี่ย นะครับผมอ่ะลบ ปึ๊บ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 อ่าลบเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บครูแบงค์ก็ทำการแทนค่านะครับผมเมื่อกี้เราเอาได้ค่าอะไรมาค่า x ใช่ไหมครับแล้วก็แทนค่า ครับผมแทนค่า x ในไหนดีเมื่อกี้เราใช้สมการที่หนึ่งไปใช่ไหมครับก็เหลือสมการที่สองใช่ไหมเราก็แทนค่า x ใน สมการที่สองนะครับผมจะได้ อ่าจะได้นะครับผมอ่ะครูแบงค์ก็ทำการเขียนสมการที่สองขึ้นมาแบบซื่อๆเลย อ่าเขียนมาเลยนะครับผม ฟึบ อ่าเขียนมาซื่อๆเสร็จแล้วเขาบอกว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ สาม y ส่วนสองลบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น x เราก็เขียนแทนด้วยตัว แล้วก็ทำการเขียนแทนด้วยตัวนี้ เนาะนี่ตัวนี้ทำการเขียนแทนด้วยตัวนี้อะไรที่ไม่ใช่ x เราก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละทิ้งไว้แบบเดิมนะครับ อ่ะสี่ใช่ไหม อ่ะนี่เป็น x ใช่ไหมครับเราก็เขียนแทนด้วยลบ สาม y ส่วน สองลบ หนึ่งนะครับผมต่อไปเป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวก เก้า y ไม่มี x ก็ไม่ต้องเขียนนะครับผมไม่ต้องเขียนแทน อะไรที่เป็น x แล้วค่อยแทนด้วยตัวที่ครูแบงค์ไฮไลท์ไว้ให้นะครับผมอันนี้กับสามสิบ หกเนาะอ่ะเมื่อทำการแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บครูแบงค์ก็ทำการ คูณนะครับผมเอาลบสี่เนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมเอาลบสี่เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับผมทั้ง สองตัวนะครับ ปุ๊บอันนี้ก็จะกลายเป็น สี่ คูณอยู่กับ ลบ สาม y ส่วนสองตัวหนึ่งนะครับผมกับอีกอันนึง สี่ลบเท่าไหร่เอ่ยสี่คูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบสี่นะครับผมบวก เก้า y เท่ากับสามสิบหกครูแบงค์ทำไมครูแบงค์ไม่คูณเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถตัดทอนกันได้ยังไงล่ะนี่ไงสอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็น สี่นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะการเอาลบสองเนี่ยไอ้เอาสองที่เราเพิ่งตัดมาเนี่ยคูณกับสามนะครับผมนะครับ สอง สามเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นลบหก y ลบสี่บวก เก้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหกนั่นเองเสร็จแล้วครูแบงก์ก็ทำการย้ายข้างไปเหมือนเดิมนะครับผมครูแบงก์ก็ทำการย้ายไอตัวเนี่ยลบสี่ตัวเนี้ยไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเหลืออะไรบ้างฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็มีลบหก y นะครับผมบวกกับ เก้า y เท่ากับสามสิบหก สี่เนี่ยเป็นลบใช่ไหมย้ายฝั่งนี้ก็กลายเป็น บวกนะครับผมอ่ะลบ หกบวกเก้าเหลือเท่าไหร่ ก็จะได้ลบไม่ใช่ลบสิก็จะได้แค่ สาม y นะครับผมมีหนี้อยู่หกบาทเพื่อนให้เงินมาเก้าบาทนะครับผมก็จะมีเงินก็คือสาม บาทนั่นเองนะครับผมก็คือ สาม y หก สามสิบหกบวกสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยได้ สี่สิบนะครับผมอ่ะ ปืบอ่ะครูแบงค์เอา เอาอะไรดีครูแบงค์เอาตัวนี้นะครับผมเอาเนี่ยเอาบรรทัดนี้เนาะขึ้นมาเขียนต่อด้านบนนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะได้ไม่เกิดความงงกันเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะ ตัวเดิมนะครูแบงค์เอามาเขียน สาม y เท่ากับ สี่สิบนะครับผมเราอยากได้ y เพียงตัวเดียวเราก็ทำการย้ายสามนะครับผมย้ายสามไปไว้อีกฝั่งหนึ่งสี่สิบ หาร ถ้าเอ่ยหารสามครูแบงค์อย่างนี้มันก็ไม่ไม่ลงตัวสิครับ ครูแบงค์ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ลงตัวแล้วจะคิดต่อยังไงมันหารกันแล้วไม่ลงตัวถ้าสมมติว่ามันหารกันแล้วไม่ลงตัวก็ ก็ก็ช่างมันนะครับผมติดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นค่า y ของเราเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยค่า y ของเราค่า y ของเราเนี่ยจะมีค่าเป็น ลบเท่าไหร่เอ่ยไม่ใช่ลบมีค่าเป็นสี่สิบส่วนสามนั่นเองนะครับผมติดค้างไว้แบบนี้ก็ได้ นะครับผมไม่ต้องอย่าไปซีเรียสช็อกโกแลตอะไรกับมัน เนาะ อ่ะเสร็จแล้วครูแบงก์ก็ แทนค่าเมื่อเราได้ค่า y มาแล้วใช่ไหมครับครูแบงก์ก็ทำการ แทนเนาะแทน y แทน y ในไหนดีเอาง่ายๆเอาแทน y ในสามก็ได้นะครับผมดูง่ายดี นะครับผมง่ายตรงไหนเนี่ยครูอ่ะแทน y ในสมการที่สามนะครับผมอ่ะจะได้เราก็เขียนตัวสมการขึ้นมาก่อน นะครับผมสมการของเราก็คือ x เท่ากับ ลบสาม y ส่วนสองนะครับผมลบ หนึ่งอ่ะ เราก็แทนค่ามา y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบ สี่ สี่สิบส่วนสามใช่ไหมอ่ะปุ๊บแทนเข้าไปลบสองส่วนสาม คูณ คูณคูณอยู่กับเท่าไหร่ คูณอยู่กับสี่สิบส่วน สามนั่นเอง นะครับอย่าตกใจนะอย่าตกใจทำไมครูแบงค์เขียนหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยเห็นสามส่วนสองตัวนี้ไหมลูกลบสามส่วนสองเนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันกับไอ้นี่แหละแค่ครูแบงค์แยก y ออกมาเขียนให้มันดูเข้าใจง่ายเฉยๆเท่านั้นเอง นะครับผมอ่ะอันนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะเสร็จแล้วครูแบงค์ก็ทำการตัดทอนกันเกิดขึ้นนะครับผมตัดทอนกันง่ายๆเลยนี่ใช่ไหมลูกสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามอันนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งแล้วนะสองหนึ่งสองสองอะไรได้สี่สิบลูกสองยี่สิบ นะครับผมเป็นสี่สิบเพราะฉะนั้นด้านด้านล่างเป็นหนึ่งไม่คิดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ด้านบนเนาะลบหนึ่งคูณอยู่กับ ยี่สิบก็จะได้ข้างบนก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ข้างบนก็จะเหลือลบยี่สิบ ลบหนึ่งนะครับผมลบยี่สิบลบหนึ่ง x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลบยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น answer ของเราคำตอบของเรานะครับผมในระบบสมการ x มีค่าเท่ากับ ลบยี่สิบเอ็ดส่วน y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบส่วนสามแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆถ้าเกิดใครอยากให้ตัวเลขมันสวยๆก็ไปกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับผมแปลงสี่สิบส่วนสามเนี่ยให้มันเป็นอยู่ในรูปของทศนิยมนะครับผมก็ได้นะครับผมไม่ซีเรียสเนาะอ่ะในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็เหลือการบ้านอีกหนึ่งข้อนะครับผมวันนี้ครูแบงค์ให้ทำเจ็ดข้อเจ็ดข้อแปดนะครับผมการบ้านเหลืออีกหนึ่งข้อก็คือข้อ แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครมีคำถามอะไรก็สามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย